การอุทิศบุญกุศลให้ผู้อื่น อะ แล้วบุญของเราอ่ะจะหมดไม แล้วทำไมทุกครั้งที่เราทำบุญ จะต้องอุทิศบุญกุศลให้พ่อแม่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยล่ะ การอุทิศบุญกุศลให้ผู้อื่น อะ แล้วบุญของเราอ่ะจะหมดไหมอ่ะ มีหลายคนตั้งคำถามว่า ถ้าเราอุทิศบุญกุศลให้ผู้อื่นแล้วบุญของเราอ่ะจะหมดไหม เอ๊ะ แล้วทำไมทุกครั้งที่เราทำบุญ จะต้องอุทิศบุญกุศลให้พ่อแม่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยล่ะ คือจริงๆแล้วนะคะ การอุทิศบุญกุศลให้ พ่อแม่ญาติพี่น้องครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการแสดงออกถึงความ กตัญญูเป็นการตอบแทนบุญคุณของท่านนะคะ แล้วการอุทิศบุญกุศลให้ผู้อื่นนะคะ บุญของเราก็ยังไม่หมดนะคะ ยังอยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ลดน้อยลงไปเลยค่ะ โดย มีตัวอย่างนะคะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยจะพระเจ้าอนุรุทธะนะคะ สาวกของพระพระพุทธเจ้า ในอดีตชาติเนี่ยเกิดเป็น คนเกี่ยวหญ้าเลี้ยงช้างของมหาเศรษฐีค่ะ ท่านก็ชอบทำบุญทุกครั้งที่ท่านทำบุญเนี่ย เจ้านายเนี่ยจะมาขอแบ่งส่วนบุญส่วนกุศลกับท่านด้วย ท่านก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันสามารถแบ่งบุญให้เจ้านายได้ไหมเนี่ย ก็เลยไปเรียนถามพระ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบให้ฟังว่า สมมุติว่าโยมมีคบไฟ แล้วก็มีไฟด้วย แต่คนอื่นเขามีแต่คบไม่มีไฟ ทุกคนต้องการแสงสว่างก็มาขอไฟจากโยม แล้วคบของทุกคนก็สว่างไปหมด อยากถามว่าไฟของโยมจะยุบไหม พระอนุรุทธะตอบว่าไม่ยุบ พระปัจเจกพระพุทธเจ้าจึงตอบไปว่า การอุทิศบุญกุศลก็เหมือนกัน เราให้เขาเขาโมทนา แต่บุญ บุญของเราก็ยังอยู่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้หายไปไหน ดังนั้นนะคะ การอุทิศบุญกุศลนะคะ ไม่ได้ทำให้บุญของเรานะคะ หายไปไหนแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ลินดาพาทำบุญด้วยนะคะ